เรียบร้อยหรือเปล่าครับช่างเนี่ย
ครับแล้วเหรอครับ
อันพวกน้ำพวกยังเรียบร้อยเนาะ
ก็ไม่ต้องทำผมทำเอง
<laughs> เออตอนนี้ก็
บ้าเลยคุณ
<laughs>
ต่อน้ำไม่เฉยมาสั่น
เออ
ตื่นง่ายไม่ตื่นไปถ่าย
โอ้อันนี้อ่างล้างมือ
จะเดินอีกหลอดนึงอยู่นี่นี่
โอ้ ใส่นี่อีกหลอดหนึง
แต่เรื่องหนึ่งเปิดอยู่นี่
หลอดหลอดไฟมีไปนี่
หลอดไฟมันมีขาดสามหลอดเฮ็ดที่ไหนเนาะ
ขาดสามหลอดก็ไปเบิกมา
นี่ดิข้างหลังนี่จะหนา
นะครับหลังจากห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ต่อฟืนต่อไฟ ต่อน้ำต่อในนะครับผม เรียบร้อยแล้วห้องน้ำ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ใส่นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง อาการเสียมน้ำต่อน้ำนะครับ สร้างใหญ่ใจเกินร้อยเพิ่นเฮ็ดบ่แม่นธรรมดา นะครับ ต่อเรียบร้อยระบบน้ำระบบไฟ ไฟแผงนะครับบ่แม่นไฟฟ้าที่ใส่แผง มีอ่างล้างมือพร้อมนะครับ
ขาดหลอดไฟสามดวง
แม่ครูบาอาจารย์ได้ใส่
นะ
เฉพาะห้องน้ำพระครับผม
เออไม่ใช่เรื่อง
ญาติโยมเข้ามาบ่ได้
ที่เรื่องมีหลอดไฟสักสามหลอดวะพอพ่อไหม
นี่ครับผม ครับผมห้องน้ำสะอาด <coughs> ปูกระเบื้องอย่างดี นะครับ
นี่เพิ่นมานี่อยู่ เพิ่นมาอยู่ล่าง
นะครับ ห้องน้ำเฉพาะพระสงฆ์
มีหลายคนที่ไหนที่ไหนเพิ่น
นะครับ โยมจะเข้าบ่ได้ โยมจะข้ามเข้าบ่ได้นะครับเด้อเป็นห้องน้ำพระ ครับสร้างเพิ่นก็มาต่อน้ำต่อไฟ ให้เรียบร้อย ตอนแรกเพิ่นมา อ่าก่อสร้างอ่าเฮ็ดอันอันเออเพิ่นก็เอื้อนสร้าง สร้างห้องน้ำแต่ว่าก็ต่อฟืนต่อไฟต่อน้ำต่อในก็อยู่กับผู้เดียว นะครับอยู่กับผู้เดียว เอาครัวบักพริก เออ ต่อไฟ ต่อไว้อย่างเดียวมันบ่หลอดหลอดไฟมีจังเอามาใส่ที่หลังเนาะ
ครับ ถาโทรหาสร้างหีบความเนี่ยมันทางไหนมันขึ้นไปหาเป็นทางไหนส่งข่าวทางไหน ฝากข่าวไปถึง
สร้างขี้ สร้างขี้กระปอมบ่
อ่า
สร้างขี้ปอมแล้ว สุขภาพแล้วบ่ดีแล้วหมดกำลังใจแล้ว <laughs> เออ ผู้หนึ่ง
เล่นไพ่ การพนันวะ มั่ววะ
เออคนคนคนหนึ่งถามแบบหนึ่งได้ยินคำหนึ่งกับถือว่าเพี้ยนเติบแล้วสร้างขี้กระปอม เออ นะครับ สะอาดดีพี่น้องสะอาดดีโอ้ไฟกับหุง ใส่แผงนี่ครับบ่เป็นไฟฟ้าเด้อนี่เด้อ ใส่แผง เฉพาะ พระนะครับห้องน้ำพระชั่วคราว อืม ชั่วคราวเพราะว่า
ข้าจะมาถามวัน
เออบ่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 ถาวรนี่เพราะว่า อ่าปลดทุกข์แล้วก็ไปอะนะอ่าปลดทุกข์แล้วก็ไปนะครับ ใส่แผง พื้นนี่ก็ยกระดับขึ้นสูงนะครับ แต่ก็มีอ่ากันมดพร้อม รางน้ำมันมันเอื้อนรางน้ำมันนะครับมดจะเข้าไปบ่ได้นะครับ มดจะเข้าไปบ่ได้อืมเออ เข้าไปแล้วมันจะไปติดรางน้ำมัน นี่ครับ อ่ากระติกน้ำมัน
เติมหมดแล้ว
รองเรียบร้อย
เติมหมดแล้วไม่เติม
เติมแล้วเด้ตัวนั้นเติมแล้วตัวอยู่น้ำเจ้า
เนาะตัวนี้นะ
นั่นตัวนี้ล่ะบ่ได้เติมเพราะว่าเพิ่นสิได้อัน อันนี้อยู่จับเสียมใหม่อยู่
ช่างสามคนนี้ใส่ว่า
เออมันสิจับเสียมใหม่
เอาจากสามซองเนาะ
จานชาติด่าแต่เช้าเลย
ดีแล้วดีแล้วถือที่แบบที่ขาดมา มันนี่ออกมาลงเสียงดีมาหายที่นี่
หนาว
ใช่
หนาวบ่หลวงพ่อ
หนาวแล้ว
อืม
ตั้งค่าตั้งค่าว่าสิให้
เป็นจั่งใดเซฟกระทะฮ้างได้แซงหน้าเจ้าเจ้าเฮ็ดมาห้าสิบปีแล้วยังบ่ได้เลย
ให้ให้ ให้เดี๋ยวมันจะเพิ่มนะช่วงนี้เพราะว่างานแล้วเหรอเด้
ก็เสียบหยัง เสียบกระทะติ
ห้างบ่ได้ตั้งหลายล้านได้ตรงพอเอ้ยได้ตั้งห้าแสนกว่า
อืม เออ
งานงานแล้วแล้วไม่ต้องสิให้อย่างเดียว
เจ้า ถ้าเสียแบตซื้อหยังบ่ได้จักเทื่อ
ตอนนั้นให้อย่างเดียว
อ๋อผมก็เฮ็ดความบันเทิงเดี๋ยวผมก็ผ่านดอก
ว่าให้ว่าได้ มันมาอะไรของมันอีก <laughs> พวกนี้
เดี๋ยวผมก็ผ่านดอก
เซฟกระทะฮ้างเฮ็ดมื้อวานแซงพ่อใหญ่ถม
<laughs>
ได้เงินจักว่าจักล้านแล้ว
เออก็สร้างเพิ่น
เอาสามซองบ่ต้องบ่
เออ
อืม
หลวงพ่อก็
โอ้ยอีกอีกก็ให้เด็ดซองก็ได้
เป่าเสกคาถาให้ผมได้ไหมล่ะให้ผมผ่านเร็วๆนี่แหม มีวิชาหยังก็เป่าใส่หัวผมตั่ว อันนี้ล่ะมีวิชาก็บ่ให้ให้ลูกศิษย์จักอย่าง เออ
ได้ยังตั้ง
มี
ตั้งแต่เด็กก็ถึงได้อยู่
มีมีแต่คอยซ้ำเติมบ่ไหวเดะ
ใช่ยังแต่นี่ก็ถึงได้อยู่
เออ
ว่าสิว่าดิ
เดี๋ยวเรียกว่าเราบ่ผ่านเปลียงโทรศัพท์แบตโทรศัพท์เพิ่นว่า เออ
นั่นน่ะนั่นมาคนน้อยๆนั่นมาคนนะ
นี่เด้ตัวนี้คนนี่
เด็ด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 เอาเอาเอาไปถอดรองเท้าเลย
<laughs>
นี่ไปเหย้าต้องแบบมันลงกลางไม้มันจะครบตืมกัน
นะครับหลวงพ่อเพิ่นก็
คือกระทะฮ้างแซงถนน
อ่าครับ วิธีวิธีอ่าสอด สอดสายแบบนี้เลยบ่สายไฟจะบ่ลุงลุงลุงลังเนาะอืม ช่างไฟ มันธรรมดาช่างไฟผู้นี้เปลี่ยนทั้งกอทั้งสาบ <laughs> ทั้งปูกระเบื้องอยู่กับผู้เดียวหมด เออไฟพร้อม แผงพร้อมทุกอย่าง เออบ่แม่นธรรมดาช่างผู้นี้ ช่างเก่งจริงๆนะครับ ช่างเก่งจริงๆ เออ โอ้มี
เขาไม่อีกแม่ตุ่ม
ฮะ
เขาไม่อีก
บ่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 เอาเอาจังหน่อยได้ป่ะท่านนี่ ได้ป่ะ
เออให้มันมันมีสายไฟเออได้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 เฮ้ยเฮ้ยเจ้าสิปิดสายไฟอยู่บ่
แม่ ยายมันเห็นอ่ะ บ่มันบ่ได้แท่งกันเนี่ยมันคนละ
มันมันคนละอันมันบ่เออได้ได้ได้เอาประมาณนั้น
เอาจังหน่อย มา ครับ
เพราะว่า เฮ็ด
ในบุญบ้านเฮาปีนี้ไอ้เป็นอากาศทุนอยู่บ่
ยังบ่รู้ครับผม
มันไม่ได้เฮาปีนี้เป็นอากาศทุนบ่
ก็ออกมานี่นะครับออกมานี่ บ่แม่นไฟฟ้าเด้อใส่แผงครับผม ใส่แผง
เป็นอากาศทุนอยู่บ่ปีนี้ดู
ว่าน่าจะอันนี้ดอก
บ่ปานใดบ่
บ่ปานใดพี่น้องเฮาก็คอยทยอยมาอยู่ นะครับคอยทยอยมา โอ้ซุมื้อนี้ทันสมัยเนาะ ทันสมัย
ใช่ครับ
หลอดฟืนหลอดไฟ ก็บ่มีสายจะมีท่อ ท่อมีหลายแบบท่อกลมท่อแบน หลายอย่าง ประกอบกัน เป็นหลายอย่างแล้วก็ เป็นหลายอย่างก็ได้เฮ็ดผู้เดียวเนาะ <laughs> สายบุญสายทานอ้าว ช่างขวัญใจอ่าสายบุญ เพิ่นว่าบุญบุญจะเอาชาตินี้จะเอาชาติหน้าคันตอบว่าจะเอาชาตินี้คงสิบ่ทันดอก <laughs> เอาเอาชาติหน้าก็แล้วกัน <laughs> สาธุ